บริษัท Prima Herb ผู้ผลิตและจำหน่ายครีมลองกานอย โดยมูลนิธิลองกานอย ร่วมกับสำนักงานพาณิชย์จังหวัดเชียงใหม่ และสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตร ได้จัดงานมหกรรมลองกานอยสัญจรครั้งที่ สอง งานดังกล่าวจัดขึ้น ได้มีการจัดจำหน่ายสินค้าโอท็อปและ เอส เอ็ม อี ชั้นนำ มาจัดจำหน่ายกว่า สามร้อย ร้านค้า และซุ้มอาหารเหนือติดดาว ที่เอาใจคนกรุงในราคาเพียง สิบ บาท พร้อมทั้งมอบรางวัลช็อปฟรีกินฟรีถึง หนึ่งหมื่น คนต่อวัน
เราเองเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติที่ต้องการจะคืนกำไรให้แก่สังคมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราเองจึงได้ทำการจัดมหกรรมลองกานอยสัญจรครั้งที่สอง เพื่อเป็นการขอบคุณมีอุปการะคุณคนไทยทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนนักวิจัยไทยและก็ผลผลิตนวัตกรรมธรรมชาติของคนไทยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในงานนี้เราจึงนำคาราวานความสุขไม่ว่าจะเป็นความบันเทิงและสาระความรู้ไม่ว่าจะเป็นการเสวนาสุขภาพกับคุณหมอชื่อดังนะครับ การดูดวงฟรี การรับประทานอาหารอิ่มฟรีทุกเมนูเพียง สิบ บาท แล้วก็มีการ เปิดซุ้มการค้าขายซึ่งเราคัดสรรสุดยอด โอ ท็อป เอส เอ็ม อี Go Inter ในโครงการของพาณิชย์จังหวัดเชียงใหม่นะครับ มาออกให้คนกรุงได้ช็อปได้ชิม ได้เลือกซื้ออย่างจุใจ ทุกอย่างเป็นมหกรรมถูกเพื่อชาติโดยมูลนิธิลองกานอยและผลงานวิจัยดีๆคือลองกานอยครับ ลองกานอยสัญจรจะมีการจัดอีกครั้งนะครับ เราจะมีการตั้งคาราวานเดินทางไปทั่วประเทศไทย เพราะฉะนั้นพี่น้องทุกท่านไม่ว่าจะอยู่จังหวัดหรือภาคไหนเนี่ยเตรียมพร้อมที่จะรับความสุขและสาระบันเทิงจากเราและคาราวานทั้งคุณหมอสุขภาพและความบันเทิงได้ แต่จะเป็นที่ไหนนั้นอาจจะต้องขออุบไว้สักนิด แต่ในปีนี้รับรองว่าได้ไปกันทุกภาคครับ
ทั้งนี้ในงานยังมีกิจกรรมที่น่าสนใจอีกมากมาย อาทิการไขชะตาชีวิตรับปีมะเสง กับหมอดูชื่อดัง ยี่สิบเอ็ด ท่าน พร้อมฟังเสวนาความรู้เรื่องข้อเสื่อมช่วยได้ กับคุณหมอชื่อดัง รวมทั้งมีการสอนนวดบำบัดสไตล์แผนไทยผสานเมล็ดลำไย โดยครูนวดกว่า ยี่สิบสี่ ท่าน มาให้บริการนวดฟรีได้อย่างจุใจ นอกจากนี้ไฮไลท์ที่พลาดไม่ได้คือการถ่ายภาพสี่มิติ และลอดอุโมงค์หนุมานยักษ์ที่ใหญ่ที่สุดในเมืองไทยพร้อมทั้งผู้ที่มาร่วมงานยังได้ครีมลองกานอยแจกฟรีท่านละหนึ่งกล่อง และสามารถซื้อผลิตภัณฑ์ลองกานอยกลับบ้านได้อีกด้วย นับว่ากิจกรรมลองกานอยสัญจร ถือเป็นการขอบคุณคนไทย ที่ให้การสนับสนุนผลการวิจัยครีมสารสกัดเมล็ดลำไยลองกานอยมาโดยตลอด